ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทาง YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม ช่องรถไถมือสองร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับนำมาชม เตรียมจัดส่งนะครับลูกค้า 2 รายการเช้านี้นะครับ ซึ่งเป็นรถไถคูโบต้า M6040 เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ที่ลูกค้าสั่งจองเยอะเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ นะครับM6040 ตัวนี้เป็นรถปี 53 นะครับอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ลูกค้าสั่งจองไว้ใบดันฐานหลัง แถมค่าติดฐานไปด้วยนะครับ ตัวนี้ เป็นรถเก็บงานให้นะครับยางใหม่ 4 เส้นนะครับปรับสภาพให้เช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เตรียมจัดส่งลูกค้าอำเภอบรบือจังหวัดสารคาม ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับลูกค้าที่สั่งจองรถนะครับ เดี๋ยวนำชมด้านนี้ด้วยนะครับM6040 นะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยนยาง นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ M6040 ทางร้านของเราก็ยังเหลืออยู่ 1 คันนะครับ ซึ่งจอดอยู่ด้านหลัง นะครับ ตัวนี้เป็นคันที่ลูกค้าจองไว้แล้วก็จะจัดส่งวันนี้นะครับรีวิวให้ลูกค้าได้รับชมนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ ที่จะจัดส่งเช้านี้นะครับ ก็จะเป็น L3408 นะครับตัวนี้ L3408 DT นะครับตอนนี้เป็นรถปี 50 นะครับรุ่นหลังคาขาวแต่ลูกค้าสั่งขอเป็นสีส้มนะครับ จัดไปตามใจลูกค้าครับเปลี่ยนสีให้เลย อันนี้อุปกรณ์ 3 ชิ้นครับใบดันฐานพรวนและก็โรตารี่นะครับ ลูกค้าสั่งจองเอาไว้นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยเช่นกันนะครับ เช็ครั่วซึมไฟสีนะครับโรตารี่เป็นรุ่น 165 นะครับสวยๆเลยครับ ลูกค้าสั่งจองรวมกัน 3 ชิ้นครับคันนี้ นะครับ อันนี้ จัดส่งลูกค้าอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับคันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับเช้านี้2 รายการ รีวิวให้ลูกค้าได้รับชมท่านใดที่กำลังมองหา L34 นะครับซึ่งทางร้านก็ยังเหลืออีกหลายคันครับ L34 เหลืออยู่ประมาณ4 คันนะครับ ก็แวะมาเลือกชมถูกใจคันไหนก็คุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ร้านเคสแทรกเตอร์หนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมโทรศัพท์ 0892832911 0892832911 นะครับ ร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่ยินดีให้บริการนะครับผม ซึ่งรถไถก็จะมีอยู่ประมาณสัก30 คันให้ลูกค้าได้รับชมได้เลือกชมนะครับเอาไปใช้งานนะไม่ว่าจะเป็น34 45นะครับเนี่ย จอดรอลูกค้ามาเลือกได้ ไคโอติก็มี M 5000 L47 นะครับ M 5000 L47 L50 L40 นะครับด้านใน แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ทั้งมือใหม่มือสองครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงโรตารี่ก็เป็นของใหม่ป้าแดงนะครับ ก็มีฟาร์มเทคมี PPK นะครับ ของมือสองก็มีหลายยี่ห้อเหมือนกันครับตราช้างอย่างนี้ครับนี่มือสอง นะครับผานขุดมันผานยกล่องผานพรวน นะครับแล้วก็รถด้านหลังก็มีรถเกี่ยวข้าวก็มีนะครับคูโบต้ารถเทรลเลอร์10 ล้อเทรลเลอร์พ่วงนะครับ ด้านหลังนู้นนะครับ มีให้ลูกค้าได้ พอได้เลือกชมนะครับยังไงก็แวะเวียนมาครับที่ร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าที่ให้เกียรติติดตามรับชมทุกๆท่านเลยนะครับ ขออนุญาตส่งรถ2รายการนี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ